สวัสดีค่ะ แอนนะคะ จากเพจที่ดินถูกเงินผ่อนเงินสด แอนแอน meng ค่ะ วันนี้แอนอยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ อยู่ในโครงการที่ดินแบ่งขายเงินผ่อนค่ะ อันนี้จะเป็นที่ดินที่อยู่ในภายในโครงการของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สามสิบห้า แปลงค่ะ แต่ละโซนเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม โซน ก็คือโซน D E และ F ค่ะ แต่ละแปลงจะมีขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางวาถึง สองร้อย ตารางวาค่ะ กว้างประมาณ ยี่สิบ ลึก สี่สิบ เมตรค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะจะห่างจากกทมเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตรค่ะ ห่างจากแยกสามสาวเพียง ห้าจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ จากแยกจปรเพียง สิบสอง กิโลเมตรค่ะ ห่างจากวังตะไคร้เพียง ยี่สิบหก กิโลเมตรค่ะ ห่างจากเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตรค่ะ ด้านในโครงการของเราเนี่ยสาธารณูปโภคปัจจุบันเนี่ยค่ะ ไฟฟ้าประปาภูมิภาคผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ เราก็จะมีถนนหน้าโครงการเนี่ยกว้างถึง สิบ เมตรเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจในที่ดินเงินผ่อนเนี่ยสามารถทักแอนได้นะคะ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศที่พาลูกค้าชมที่ดินภายในโครงการโดยใช้ รถรางพาลูกค้าชมนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเดินให้เหนื่อยเลยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะที่ดินตรงนี้ นี่ค่ะ วันนี้ลูกค้าคึกคักมากเลยนะคะ แล้วก็ที่ดินของเราเนี่ยสามารถผ่อนได้กับเจ้าของเนี่ยนานถึง หกสิบ งวดเลย นี่ค่ะ บรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้ อ่า นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของแต่ละแปลงนะคะ นี่ค่ะ วิวเขาใหญ่ค่ะ อยู่ด้านหลังโน่น อันนี้ค่ะ คุณลูกค้าชอบมากค่ะ ตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่แปลงแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักแอนได้นะคะ อันนี้จะเป็นอ่า ออฟฟิศของเรานะคะ ที่อยู่หน้าโครงการค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจในที่ดินตรงนี้ก็สามารถที่จะทักแอนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า สอง เก้า ค่ะ แอนยินดีดูแลนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ